สวัสดีจ้าพี่น้องชาว YouTube ทั้งหลายมาจ้ามากินข้าวนำกันมื้อนี้มื้อนี้มากินข้าวนอกบ้านจ้า มานั่งชมสวน บรรยากาศดี อยู่ในห้องมันมืดจ้าเลยออกมานั่งเฮ็ดข้างนอก มื้อนี้ได้ เมนู มีชื่อว่า เมนูมั่วนะจ๊ะ มั่วอีหยังวะติ มั่วนี่ มันเป็นขี้เลยจ้ะนี่กับข้าวข่อย ผัด ผัดเห็ด ผัดเห็ดใส่ไข่ ใส่บักพริก ใส่ถั่วงอก มันบ่มีกับข้าวจ้ะกับข้าวหมดตู้มีแต่ไข่กับ เห็ดเลยมาผัดใส่กันบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อจ้ะเฮ็ดแบบมั่วๆ กับข้าวหมดตู้แล้วเหลือแต่ไข่ยังว่า มื้อนี้แดดดี ข้อยเด็ดผักกินกับก่อนพี่น้อง อืมกระเทียมใบกระเทียม ปลูกไว้ บ่ล้างดอกเพราะว่า ฝนมันตกใส่ทุกมื้อ ปลูกไว้กำลังงามจ้ะ ต้นน้อยๆ ต้องกินกับข้าวสวยจ้ะ มันเป็นผัดเนื้อข้าวเจ้าบ่ค่อยเข้ากัน ตอนนี้เวลา สี่โมงกว่าอยู่เมืองไทยก็ตีสี่กว่าจ้ะ ห่างกันอยู่ สิบสองชั่วโมง บักพริก ส้มส้มบักพริกอิหยังคือส้มเด้อ พริกดองบ้านเขาจ้ะ หลงเอาใส่ผสม หวาน ใส่น้ำตาลลวงพี่น้องหวานหวาน เดี๋ยวไม่ว่ามีเรื่องอีหยังเว้าสู่ฟังพี่น้อง พยายามจะบ่เว้าคลิปยาว มันก็สิยาวอยู่คือเก่านั่นล่ะ เอาสั้นๆสิเว้าแบบไวๆเอา จำได้คลิปที่ข้อยเว้าว่าข้อยทะเลาะกันกับสามีข้อยบ่จ้ะ จำได้บ่มื้อนั้นน่ะ ตอนทะเลาะกันจนว่าสิได้หนีกลับเมืองไทยจ้ะ ทะเลาะกันอย่างหนักเลยนะ ข้อยคิด คิดไปคิดมาข้อยว่ามัน มัน มันซวยตั้งแต่เช้าแล้วจ้ะ มัน มัน มันมีเรื่องซวยอยู่ เรื่องหยังวะเตี้ย ว่าสิบ่เว้าแล้วล่ะ มาเว้าสู่หมู่เจ้าฟัง ในเช้ามื้อนั้นสามีข้อยตื่นขึ้นมา ก็ตื่นนำกันล่ะยามมื้อเช้า ได้ยินเสียงปิ๊งข้อความในโทรศัพท์ของสามีข้อย ข้อความ Facebook เพิ่นก็ฟ้าวไปเปิดเบิ่งเพิ่นย้านหัวหน้าเพิ่นส่งงานมาให้ ว่ามื้อนั้นเพิ่นหยุดว่าซั้น ย้าน ย้านหัวหน้าบอกให้ไปเฮ็ดงาน ฟ้าวไปเปิดเบิ่ง เปิดเบิ่งแล้วจั่งได้โยนโทรศัพท์ถิ้มพี่น้อง อิหยังวะติ เจอหอยบักใหญ่เลยจ้ะ เจอหอยเต็มหน้าเลยจ้ะ เทิงเว้าเทิงกิน กินแซ่บคือเก่า เสียงดัง หอยเต็มโทรศัพท์ หอยผู้หญิง บางคนก็สิบ่เข้าใจว่าหอยอิหยังหอยผู้หญิง หีน่ะจ้ะ หีเต็มหน้าจอโทรศัพท์เลยจ้ะ ของสามีข้อยใน Facebook เลยมาถามข้อยว่า เป็นหยังเขาคือส่งรูปหีมาให้ว่าซั้น ทั้งที่เขาบ่เคยคุยกัน เขาบ่เคยคุยกันกับสามีข้อย บ่เคยเห็นกันพร้อม คน คนที่ส่งมานี่คือว่าเป็นญาติข้อยจ้ะ เป็นญาติ เป็นญาติข้อยส่งมา ข้อยก็เลยบอกสามีข้อยว่าคนผู้นี้นะเป็นเป็นญาติข้อยอะ ข้อยก็บ่เข้าใจว่าเป็นหยังเขาคือส่งรูปหีมาให้ผัวข้อยเบิ่งเนาะ เออคิดว่า คิดว่าแต่ผัวข้อยเป็นฝรั่งผัวข้อยสิมักหีจั่งซี้นะ หีก็บ่แม่นว่าหีงามจ้ะ หีคนอ้วนน่ะ เห็นหน้าท้องบักใหญ่ แล้วก็บ่แม่นว่าในรูปในรูปที่ว่าถ่ายรูปมาจ้ะเป็นถ่ายแบบว่าบ่แม่นในรูปที่แบบในรูปภาพไปไปถ่ายเอาในรูปภาพบ่แม่นจ้ะมันเป็นรูปภาพแบบเอากล้องมือถือโทรศัพท์ถ่ายแล้วก็ส่งต่อมาจั่งซี้ก็บ่เข้าใจเป็นหยังบ่เข้าใจคือกันว่าเป็นหยังคือส่งมานั่นล่ะก็คือว่าข้อยก็ว่ามันเป็นสาเหตุเฮ็ดให้ข้อยทะเลาะกันมื้อนั้นทะเลาะกันอย่างรุนแรงเลยจ้ะมันซวยตั้งแต่เช้าเนาะมันไปพ้ออันนี้ข้อยก็เลยบอกสามีข้อยว่า คนนี้เป็นญาติข้อยข้อยรู้ข้อยรู้ดีบัดทีนี้สามีก็เลยบอกว่า เขาก็มีเมียมีหยังอยู่ข้อยว่าจั่งซี้สามีข้อยก็เลยบอกว่าอย่าไปบอกเขาเด้อว่าซั้นเขาสิทะเลาะกันข้อยก็ว่าเออข้อยบ่บอกดอกแต่ว่าข้อยมาเว้าให้หมู่เจ้าฟังแต่ว่าข้อยก็บ่บอกชื่อว่าเป็นผู้ใดนั่นล่ะจ้ะก็เลยบล็อกจ้ะเลยบล็อกลบออกจากเฟซเรียบร้อยลบออกจากการเป็นหมู่ทั้งที่ญาติข้อยผู้นี้ข้อยนับถือเลยจ้ะข้อยนับถือเลาหลายข้อยมาเห็นจั่งซี้ข้อยมีความแบบเซานับถือเลยจ้ะนั่นล่ะแล้วสิคิดว่าฝรั่งสิมักหีมักแตดเบิดทุกคนเด้อจ้ะคนที่ส่งมาถ้ามาเบิ่งคลิปนี้ก็คือสิรู้ดอกว่าเป็นเจ้าของว่าเป็น อั่น เจ้าของส่งมาว่าซั้นถ้าเลาได้มาเบิ่งนะฝรั่งบางคนมันมักน้อยกว่าคนไทยก็มีจ้ะเรื่องจั่งซี้เนาะก็ทีหลังบ่ต้องส่งมาเด้อจ้ะ ก็บ่ได้เว้าสู่ผู้ใดฟังดอก เว้าสู่ซุหมู่เจ้าฟังน่ะแต่ว่าเขาบ่บอกชื่อบอกว่าเป็นญาติซื่อๆ บัดทีเนี่ย ก็เลยเว้าเล่นเว้าหัวกันกับสามีว่าโอ้ส่งรูปหีงามๆมาให้ ยังกับใครว่าซั่นผัวเขาว่าจั่งซี้ อิหยังนี่ส่งรูปรูปหีคนอ้วนมาจ้ะรูปหีบักใหญ่อ้วนๆแบบหน้าท้องเห็นหน้าท้องใหญ่ๆเว้าหยอกกัน อืมน่าจะคลิปนี้เว้าให้ฟัง คนไทยนี่ก็แฮ่งคิดอุบาทว์กว่าคนฝรั่งจ้ะอย่าสิว่าฝรั่งมันโรคจิตวิปริตเรื่องเซ็กซ์เรื่อง นี่บ่แม่นจ้ะ ที่ข้อย ประสบการณ์ข้อย ผ่านมาคนไทย วิปริตวิปริตกว่าฝรั่งอีกเนาะบางคนบ่ได้เหมาเหมารวมว่าทุกคนแค่ว่าบางคน อิ่มแล้วจ้ะ เดี๋ยวฝรั่งอั่น บ้านข้างๆเขาแนมเบิ่งข้อยจ้ะเขาว่าอีนี่มันเป็นบ้าบ่มันมานั่งกินข้าวเว้าอยู่ผู้เดียว เขาแนมเบิ่งข้อย เขาออกมานั่งเล่นนอกบ้าน เออข้อยจะเข้าไปแล้วเดี๋ยวเขาสิว่าข้อยเป็นผีบ้า ตั้งแต่กี้ข้อยมานั่งเว้าอยู่นี่ผู้เดียวจ้ะผัวข้อยมาเห็นวิดีโอข้อยก็ยังว่า ข้อยเป็นบ้า คนอื่นเห็นเขาว่าเธอสิเป็นบ้ามานั่งเว้าผู้เดียวว่าซั้นอันนี้ยังมานั่งกินข้าวอะจ้ะ นั่นล่ะ บ่ได้เงิดจ้ะ แซ่บคือเก่าเนาะ แต่ว่าอิ่มแล้วก็ยังจกแล้วจกอีกอยู่ มื้อนี้ฝรั่งคืออยู่บ้านหลายแท้ กินกับใบกระเทียมแซ่บแซ่บอะพี่น้อง ใบกระเทียมที่ข้อยปลูกไว้นะ โอ๊ย รู้สึกว่ามันแซ่บดี เอาจ้าคลิปนี้ก็ไปแล้วจ้า ผู้ใดมักชีวิตเมียฝรั่งบ้านๆคือข้อยบ่ได้มีชีวิตเลิศหรูอิหยังดอกจ้า ถ่ายแบบชีวิตบ้านๆให้เบิ่งเลย ก็อย่าลืมกดไลก์กดแชร์กดติดตาม